อ่าฮู้บรรยากาศยามเช้าเอ้าประธานไปใส่วะเอ้าไอ้ประธานเฮ็ดเด้อนะเอาเอาแบบซี่เลยวะ
หนาวเลย
อ๋อคุย
เก้าองศาพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
เฮ็ดจะได้สันกินในที่นอนนี่แหละอย่าว่ากันเด้อ
อืม
คั่วลาบปลาตองกาย ลาบดิบแล้วเราเอามาคั่ว อันนี้เป็นปลาส้มนะครับ ปลาส้มนะครับ เอาแล้วเราไปทอดหรือไปเครื่องอบนะครับ อืมไปอบพี่น้องเนี่ยกับทอด ทอดพริกดิบกินกัน
อืม
เอาพริกแห้ง โบ้ลุงลงกับห้า
เอากินได้จังหน่อยสิบ่ได้กินอาหารดีๆไปสิได้
เนี่ยกินในคุกบ่
คนละคนบ่หึเดี๋ยวเบิ่งหน้าก่อน โอ้ <laughs> คนละคนเนาะ
กินเข้ากับไข่ดาวแล้วกิน กินข้าวแดงแกงหลวงว่ะ
อืม
ไปให้เราเนี่ยอย่าสิยกฟ้องกันเลย
เนาะ
อืม
โอ้เอฟซีลู
กูยันเลยเอฟซีลุงพลด่ากู
อื้อหือ
หนาวแห้งพี่น้องเอ้ยนครพนมนะครับเก้าองศาเช้านี้ โอ้เอาจำนี่เลยพี่น้องอยากอายกิน
อ้าวผู้ใดมาหาไอ้
เอ้ย
มีคนมานั่นน่ะบุกลุกบ่
เอ้ยมึงก่อน
พี่เบิ่งดูฮะ
เอ้ย
เดี๋ยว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 ก่อน
มา ก็มาแต่เช้าแท้
จังหวะนี้แหละไปละฮะ
จังหวะ
ไปเบิ่งเด้อรถคุ้นๆนะนี่
บักป๊อบนี่
บักปอมมาไปใส่มาวะ
ป๊อบ
เด้เด้อีหลีโอ้
ไปใส่ไปร้านเสยคาราโอเกะนะ
แม่นบ่
เสียรถ
เด้เด้เด้ย่างกูด่าเบิ่งดูย่างอ่ะกูด่าโอ้จุดย่างบ่มีขาบ่มีเฮง
มากินข้าว
มากินข้าวไอ้พอดีเลยนี่
มาอยู่กับยศไม่อดตายสำนี่พี่น้อง
อืม
ถึงงาปอบดับกินข้าวบ่แซ่บสำบายดีเจ้า